วิธีเช็คประวัติการโทรไลน์ทั้งหมดพร้อมวิธีการลบมาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ ไลน์ เสร็จแล้วนะครับมากดหน้าหลักทางด้านซ้ายล่าง ต่อไปกดดูทั้งหมดในส่วนของบริการนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เลื่อนลงมาและกดไปที่ Line Out ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาที่ Line Out เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเก็บประวัติการโทรในไลน์ของเรานะครับ ไม่ว่าเรานะครับจะลบประวัติการโทรในห้องแชทหรือว่ายังไม่ได้ลบมันก็จะมาแสดงผลในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเข้ามาเช็คประวัติการโทรในไลน์ของตัวเองนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้เข้ามาเช็คได้นะครับ และในหน้านี้นะครับมันก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการโทรให้เรารู้นะครับอ่าก็จากตัวอย่างนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นวันที่หรือว่าเวลาที่มีการโทรไลน์หากันนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ด้านหน้าเวลาตรงนี้ ถ้าชี้ขึ้นนะครับก็หมายถึงเราโทรออกไปหาเขา แต่ถ้าชี้ลงแบบนี้นะครับก็แปลว่าเขาโทรไลน์มาหาเรา ส่วนถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงก็แปลว่าเราไม่ได้รับสายของไลน์คนคนนี้ และก็จะมีสัญลักษณ์ด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายถึงโทรไลน์หากัน ส่วนถ้าเป็นแบบนี้ก็คือได้วิดีโอคอลหากันนะครับ เพื่อนๆนะครับก็เข้ามาเช็คได้นะครับ และถ้าเรานะครับอยากจะลบประวัติการโทรไลน์ในหน้านี้ก็สามารถทำได้นะครับ ให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่ประวัติการโทรที่ต้องการจะลบ เสร็จแล้วมากดลบประวัติการโทร แบบนี้ได้เลยนะครับ ประวัติการโทรนั้นมันก็จะหายไปจากหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับก็เข้ามาดูและจัดการประวัติการโทรของเพื่อนๆได้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คประวัติการโทรในไลน์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ